ภูทับเบิกแห่งนี้ถือเป็นจุดรับน้ำฟ้ากลางหาวอันศักดิ์สิทธิ์เพียงหนึ่งในสี่ที่ ซึ่งมีความสำคัญในพิธีทำน้ำพระพุทธมนต์ในงานพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 6 รอบของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เมื่อปีพ.ศ. 2542
คุณผู้ชมครับ จุดที่ผมกำลังจะไปนะครับ คือน้ำฟ้ากลางหาวครับ น้ำมนต์ที่สวรรค์ประทานให้กับเรา คุณผู้ชมครับ เบื้องหน้าของผมคือน้ำฟ้ากลางหาว น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่เกิดจากสวรรค์หลายสิบปีก่อน รอบๆนี้ก็จะไม่มีต้นไม้แบบนี้นะครับ เราจะสัมผัสกับท้องฟ้าได้โดยตรง น้ำฟ้ากลางหาวคือน้ำที่กลั่นออกมา กลั่นออกมานะครับ กรองออกมาจากไม่ใช่ฝนด้วยนะครับ กรองออกมาเป็นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ น้ำมนต์นี้ถูกนำไปใช้ในพิธีต่างๆ เพื่อความเป็นสิริมงคล เป็นมวลสารในพิธีสำคัญนะครับ คือน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่เปรียบประดุจว่าเราได้รับจากสวรรค์เป็นความเมตตาที่ประทานมา